เรียบร้อยครับ ไปดูกัน ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ โอ้
หนึ่งแต้มครับ
นกอะไรพี่
นกตูมครับนกตูม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่กับดักผม ทำกอหลอก
ตูมครับนกตูม
เรียบร้อยครับ
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
ตัวใหญ่เนี่ย โอเคครับ